ข่าวดีสำหรับคนที่เงินเดือน 10,000 กู้ร่วม 2 คนได้ผ่อนสบายบ้าน100 ตารางวาเดี๋ยวพาชมครับผมเชิญด้านในครับ ใหญ่ๆคุ้มๆครับ100 ตารางวาพาชมครับผมใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับเดี๋ยวพาดูด้านข้างก่อนนะครับ ด้านในอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวพาดูด้านนอกนะครับ โล่งโปร่งสบายนะครับจอดรถนะครับทำประตูเข้ามา1 2 3 4 5จอดรถในบ้านใน5 คันนะครับ แต่ว่าเราต้องเจาะช่องประตูนี้เข้ามานะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องจอดรถนะครับตรงนี้เหมาะที่สุดนะครับ100 ตารางวานะครับ เงินเดือน 10,000 กู้ร่วม2 คนได้นะครับผ่อนสบายแค่ หมื่นต้นๆนะครับพื้นที่ด้านหลังครับ เห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยเหลือเยอะๆนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ
Okay.
ผ่อนก็หมื่นต้นๆนะครับเดี๋ยวพาดูชิ้นงานด้านใน นี่ห้องครัวนะครับ ห้องครัวใหญ่กว่าห้องนอนอีกนะครับพูดถึงนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวนะครับ สบายสบายนะครับ ห้องน้ำแล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ยันฝ้านะครับ เดี๋ยวมาดู บ้านหลังนี้จะเป็น1 ชั้นครึ่งชั้นครึ่ง อันนี้ลมนะครับลมเสียงลมนะครับไม่ใช่เอฟเฟกต์เพราะว่าที่นี่ลมมันดีนะครับ ฝ้าเราก็ drop หลุมให้นะครับ กระเบื้องก็ปูใหม่แกรนิโต้ลายหินอ่อนนะครับ จะไม่ใช่เป็นชั้นเดียวติดพื้นนะครับยกสูงนะครับ เป็นชั้นครึ่งนะครับ พื้นที่ข้างบนก็จะเป็น2ห้องนอนนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ห้องน้ำตรงกลางใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น บ้านที่เนื้อที่ใหญ่ๆคุ้มๆนะครับแล้วก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ เงินเดือน 10,000 2 คนนะครับแต่ถ้าเงินเดือน 7,000 ก็3 คนนะครับก็กู้บ้านได้ ผ่อนหมื่นต้นๆถูกกว่าเช่าแน่นอนนะครับ
Okay.
แล้วตรงนี้ก็ อยู่คลอง 9ธัญบุรีนะครับ เดินทางสะดวกห่างจากถนนรังสิตนครนายกก็เพียงแค่ กิโลครึ่งนะครับก็ถึงป้ายรถเมล์เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 087-027-7828 นะครับยินดีให้บริการ เรามีบ้านในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับสอบถามได้ขอบคุณครับ